โอเคครับสำหรับข้อนี้นะครับกำหนดให้ r แทนเซตของจำนวนจริง และ a b เป็นจำนวนจริง และให้ f จาก r ถึง r นะครับเป็นฟังก์ชันที่นิยามโดย fx เท่ากับ a บวก bx บวก x กำลังสามนะครับ สำหรับทุกจำนวนจริง x แล้วเนี่ย ถ้าเส้นตรง ห้า x ลบ y บวก สิบสาม สัมผัสกราฟของ f ที่ x เท่ากับ หนึ่ง นะครับ แล้ว อินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง สอง ของ fx dx เท่ากับเท่าใดนะครับ ข้อนี้นะครับจะใช้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับความชันของเส้นโค้งนะครับ มาประยุกต์ด้วย โอเค ถ้าบอกว่าถ้าเส้นตรง ห้า x ลบ y บวก สิบสาม สัมผัสกราฟของ f ที่ x เท่ากับ หนึ่ง นะครับ มันจะได้ว่าถ้า x เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ถ้า x เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ก็จะได้ค่า y มาเลยครับ y จะเท่ากับ y จะเท่ากับ สิบแปด นั่นเองครับ โอเค ดังนั้นอันนี้เนี่ยก็คือจุดของ หนึ่ง กับ สิบแปด นั่นเอง ซึ่งถ้ามันบอกว่าสัมผัสกราฟของ fx นะครับ นั่นหมายความว่าจุด x แล้วก็จุด y ใดๆนะครับ ที่ อยู่ในเส้นตรงก็จะอยู่ในเส้นโค้งด้วยนะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ย จากข้อนี้นะครับ มันมีตัวแปร a แล้วก็ตัวแปร b ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะหาอินทิเกรตได้เนี่ย เราก็จะต้องรู้ fx โดยสมบูรณ์ก่อน โดยรู้ a แล้วก็รู้ b นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็เลยใช้เงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขหนึ่งในการหานะครับ ก็จะได้ว่าแทน x เท่ากับ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ fx เนี่ยเท่ากับ สิบแปด มันก็จะได้ว่า สิบแปด นะครับ ก็จะเท่ากับ a นะครับ a ก็ติดไว้นะครับ บวกกับ bx bx b คูณหนึ่งนะครับ ก็คือ b บวก x กำลังสามก็คือบวกหนึ่งกำลังสามนะครับ ก็คือบวกหนึ่งนั่นเอง แสดงว่าอันนี้เนี่ยจะได้เป็น สิบเจ็ด เท่ากับ a บวก b นะครับ อันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่ง โอเคครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ถ้าประยุกต์ใช้กับเรื่องของความชันของเส้นโค้งนะครับ มันก็จะได้ว่าถ้าเส้นตรงมาสัมผัสกับ เส้นโค้งใดๆนะครับ มันจะได้ว่าความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งเนี่ย มันจะเท่ากับความชันของเส้นโค้งนั่นเองครับ ซึ่งเส้นตรงอันนี้นะครับ เป็นเส้นสัมผัสเส้นโค้ง เส้นตรงอันนี้เนี่ยเมื่อพิจารณานะครับ ห้า x ลบ y บวก สิบสาม เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เมื่อจัดรูปแล้วเนี่ยมันจะได้รูป y เท่ากับ ห้า x บวก สิบสาม นั่นเองครับ ซึ่งความชันของเส้นโค้งเนี่ย เราจะเทียบได้จาก y เท่ากับ mx บวก c นะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ก็จะได้ว่าความชันเนี่ยจะเท่ากับ ห้า นั่นเองครับ โอเค เราก็มาเขียนอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เหลือกันเลยครับ ความชัน จะได้ว่าความชันของเส้นโค้งนะครับ ที่จุด ที่จุดไหนก็คือที่จุด x เท่ากับ หนึ่ง นะครับ คือ ห้า ที่จุด x เท่ากับ หนึ่ง คือ ห้า นะครับ ดังนั้นเนี่ยความชันของเส้นโค้งก็คือ f diff x นั่นเองครับ ซึ่ง f diff x เนี่ยข้อนี้มันก็จะได้เป็น อ่า ได้เป็น b บวก สาม x กำลังสองนะครับ ดังนั้นเนี่ยแทน หนึ่ง เข้าไปก็จะได้เป็น f diff หนึ่ง เท่ากับ b บวก สาม คูณ หนึ่งกำลังสองครับ ก็เป็น สาม อันนี้เนี่ยก็จะได้ ห้า นะครับ ห้า เท่ากับ b บวก สาม นะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ b ก็จะได้เป็น สอง นั่นเองครับ โอเค เมื่อได้ b เท่ากับ สอง แล้วนะครับ แล้วก็เอามาแทนในนี้เป็น สอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ค่า a เป็น สิบห้า นั่นเองครับ โอเค เมื่อเรารู้ a รู้ b แล้วนะครับ เราก็จะสามารถหาค่าอินทิเกรตในข้อนี้ได้นะครับ จากสิ่งที่ได้ข้างบนนะครับ ดังนั้นเนี่ย f(x) ก็จะเท่ากับ สิบห้า บวกกับ สอง x บวก x กำลังสามนั่นเองครับ โอเค ดังนั้นเนี่ยอินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง สอง ของ f(x dx นะครับ ก็จะเท่ากับอินทิเกรตจาก ศูนย์ ถึง สอง ของ สิบห้า บวก สอง x บวก x กำลังสามนะครับ dx อ่ะโอเค อินทิเกรตอันนี้ก็จะเป็น สิบห้า x นะครับ บวกกับ x กำลังสองนะครับ บวกกับ x กำลังสี่ส่วนสี่นะครับ จาก ศูนย์ ถึง สอง นั่นเอง โอเค มันก็จะได้เป็น อ่า สิบห้าคูณสองนะครับ ก็เป็น สามสิบ บวกกับ สองกำลังสองนะครับ ก็จะเป็น สี่ บวกกับ สองกำลังสี่นะครับ ก็คือ สิบหก สิบหกหารสี่ก็เป็น สี่ นะครับ โอเค แล้วก็ลบกับ ศูนย์ ก็เป็น ศูนย์ หมดเลยนะครับ เพราะว่าติด x หมด ดังนั้นข้อนี้นะครับ จะตอบคำตอบคือ สามสิบแปด นั่นเอง